ที่นี่คือที่มาของเครื่องปรับอากาศและตู้เย็นที่น่าจะอยู่ที่บ้านของท่านผู้ชมหลายต่อหลายคนนะครับ เพราะที่นี่คือโรงงานของบริษัทไฮเออร์ที่จังหวัดปราจีนบุรี โดยบริษัทไฮเออร์เข้ามาก่อตั้งโรงงานแห่งแรกในประเทศไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งการผลิตตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศนั้นไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังส่งขายไปยังต่างประเทศด้วย ก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไฮเออร์จะได้ซื้อกิจการโรงงานของบริษัทซันโยยูนิเวอร์แซลประเทศไทยจำกัดมหาชน พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไฮเออร์อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ แต่ในเร็วๆนี้ไฮเออร์กำลังจะมีโรงงานแห่งใหม่ที่จังหวัดชลบุรีครับ โดยมีพื้นที่กว้างขวางถึง สามแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตร ในนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard สาม นับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ภายใต้โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี นั่นเองครับ โรงงานแห่งใหม่นี้รองรับกำลังการผลิตเครื่องปรับอากาศสูงที่สุดถึง หก ล้านเครื่องต่อปีครับ โดยมีแผนการดำเนินการก่อสร้างกำหนดแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และสามารถสร้างงานให้กับคนไทยได้กว่า สามพัน ตำแหน่งครับ ว่าแต่ทำไมไฮเออร์ถึงมั่นใจจนขยายกิจการ และทุ่มงบลงทุนหลักหมื่นล้านบาทในประเทศไทยขนาดนี้ เราไปหาคำตอบกันกับคุณกู้หวนไห้ประธานกรรมการบริษัทไฮเออร์อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ คุณกู้บอกว่าไฮเออร์เป็นหนึ่งในแบรนด์ ห้าร้อย อันดับแรกของโลก มาต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว และยังติดอันดับแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้ามานาน สิบห้า ปี ไฮเออร์จึงต้องการขยายการผลิตไปทั่วโลก และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยครับ โดยนอกจากการสร้างแบรนด์แล้ว ไฮเออร์ยังต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ในเรื่องสิ่งแวดล้อม และพัฒนาสู่โลกาภิวัตน์ การนำผลิตภัณฑ์มาผลิตในประเทศไทย จึงเป็นการได้ศึกษาถึงความต้องการ และพฤติกรรมจากคนในพื้นที่จริงครับ
像海尔国际化的战略走的是一个本土化的一个路线，也就是在当地要实现产销研的三位一体的呃制造，来创当地的海尔的品牌。实际上就是呃我呃海尔进入了泰国，不仅仅是卖产品，更不仅仅是提供泰国的用户优质的产品。更重要的是，我们把中国先进的一些制造技术、产品技术，呃，引导入到泰国来，然后去呃支撑泰国本土化制造，来带动当地的呃升级，带动当地的这个发展。
ปัจจุบันในประเทศไทยไฮเออร์มีโรงงานอยู่ สาม แห่งครับ คือที่ปราจีนบุรีซึ่งผลิตตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศ อีกโรงงานอยู่ที่ระยอง ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน และอีกหนึ่งแห่งผลิตเมนบอร์ดโดยเฉพาะ โดยหลักเป็นการผลิตเพื่อส่งออกไปจำหน่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงตลาดอื่นๆทั่วโลก เช่น อเมริกาเหนือหรือตะวันออกกลาง โดยสัดส่วนที่ส่งออกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาพรวมของยอดขายช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่หากดูเฉพาะผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศภายในบ้าน ยอดขายของไฮเออร์เพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบรนด์ไฮเออร์ถือเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องยอดขายเครื่องปรับอากาศของโลก เนื่องจากมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นการเพิ่มฟีเจอร์การทำความสะอาดตัวเอง การฆ่าเชื้อรา หรือสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Wi-Fi ได้เป็นต้นครับ คุณกู้บอกด้วยนะครับว่าการลงทุนกว่าหมื่นล้านบาทกับโรงงานแห่งใหม่ ในอนาคตไฮเออร์มีแผนที่จะนำเข้าผลิตภัณฑ์ที่จะมาผลิตในประเทศไทย เช่นตู้เย็นที่มีขนาดใหญ่ ราวๆ สี่ร้อยถึงหกร้อย ลิตร รวมถึงการเพิ่มออปชั่นใหม่ๆ เช่นการทำน้ำแข็งได้เอง ส่วนเทคนิคการผลิตก็จะนำเอาระบบอัตโนมัติมาใช้มากขึ้น โดยเป้าหมายใหญ่ก็คือการเป็นที่ยอมรับในด้านการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของตลาดประเทศไทยและอาเซียน รวมไปถึงการเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขัน และที่สำคัญไฮเออร์มั่นใจว่าผู้บริโภคไทยมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ครับ
应该说，从海尔进入泰国以来，这几年的一个发展过程来看，就海尔的冰箱和呃空调逐步从原来呃在本土的不了解到认识，到最后接受，到现在成为呃当地空调的销量第一品 <coughs> 第一品牌，那个应该是呃在泰国已经逐步的被呃泰国人逐步的接受和认可了，而且而且随着后续中国呃其他的品牌大量的进入泰国来看，就是泰国呃的用户对中国的产品和品牌逐步已经呃从原来的不了解到现在逐步的已经逐步的接受和认可了。
คุณกู้ย้ำด้วยนะครับว่าตั้งแต่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย สิ่งที่ไฮเออร์โฟกัสเป็นอันดับแรก ก็คือการเคารพกฎหมายของประเทศไทย และการเรียนรู้วัฒนธรรมของไทย เพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ในขณะเดียวกันก็เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจไทยไปในตัวด้วย เช่นที่ปราจีนบุรีแห่งนี้มีการจ้างงานโดยตรงมากกว่า สองพัน ตำแหน่งครับ
第一个，首先作为海尔是一家呃国际化的一个企业，它是一个有责任、有担当的一个公司。那么进驻泰国以后，实际上，呃，我们秉承坚持三个原则。第一个要遵守当地的法律法规的呃要求，呃，第二个要去呃尊重当地的文化，要做好呃中国文化或者中国企业跟当地文化的一个融合。呃，第三块儿一定是本着共赢发展的理念来为泰国呃的发展来提供呃支持和共同成长。实际上，我们在泰国在巴真的建工厂以后，呃，从整个呃工厂来讲，是解决了当地就工厂本身解决了当地大概两千多人的一个就业机会，同时带动了周边的一些供应商，呃，包括物流，包括一些配套的其他的一些服务的公司，也应该有三四百人的一个呃就业机会。
ด้วยความที่ไฮเออร์เป็นแบรนด์ระดับโลกย่อมทำให้เกิดคำถามนะครับว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนจะส่งผลกระทบต่อไฮเออร์หรือไม่ เรื่องนี้คุณกู้มองว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในจีนแล้วส่งไปยังสหรัฐอาจได้รับผลกระทบ แต่ถ้ามองในมุมความสัมพันธ์ของไทยกับสหรัฐ การที่ไฮเออร์มีโรงงานที่ไทยแล้วส่งไปที่สหรัฐยังไม่ได้รับผลกระทบมากนัก นับว่าโรงงานที่ไทยเป็นโอกาสของไฮเออร์ในอนาคตที่จะพัฒนาต่อไปครับ สุดท้ายนี้เมื่อถามว่าไฮเออร์มั่นใจในเศรษฐกิจและเสถียรภาพของประเทศไทยแค่ไหน คุณกู้ตอบอย่างมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยยังไปต่อได้ครับ
从经济的角度或者是来讲的话，泰国的政府之间的呃，就是换届或者是是变化，应该对整体泰国经济的发展，我认为不会有很大的影响。那么应该说，呃，无论泰国是政府之间怎么变化，它的经济的连续性和和发展的预期，我们还是认为是呃有比较好的一个呃持续的增长。所以我们在村屋里的呃空调的持续投资，包括在巴真湖的冰箱的继续扩大规模，实际上也是呃呃海尔对泰国本土的呃信心是比较呃充满信心的。
โรงงานแห่งใหม่ของไฮเออร์นอกจากจะช่วยเรื่องของเม็ดเงินทางเศรษฐกิจการจ้างงานและการถ่ายทอดนวัตกรรมระดับโลกให้กับคนไทยแล้ว โรงงานแห่งนี้ยังเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ไปติดตามกับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลายปีมานี้วิสาหกิจจีนในไทยโดยมีไฮเออร์กรุ๊ปเป็นตัวแทนนำมาซึ่งกำลังผลิตระดับแนวหน้า ไฮเออร์ได้กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผู้บริโภคชาวไทยเลือกใช้ เขาเชิญติดตามครับ บริษัทไฮเออร์กรุ๊ปก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าแปดสี่ และอย่างรากลึกในประเทศไทยมา ยี่สิบ กว่าปี นำเสนอสินค้าคุณภาพดีและเปิดบริการให้กับผู้ใช้ชาวไทย ส่งเสริมการพัฒนาของเศรษฐกิจท้องถิ่น วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาไฮเออร์ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อตั้งโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศที่ชลบุรี หลังจากสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะกลายเป็นฐานผลิตเครื่องปรับอากาศใหญ่ที่สุดของไฮเออร์ในต่างชาติ โดยฐานผลิตแห่งนี้เน้นแนวคิด smart และดิจิทัล สีเขียวและคาร์บอนต่ำ การประหยัดพลังงานและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จะจำหน่ายทั้งในประเทศไทยและส่งออกทั่วโลก สำหรับปัญหาส่วนน้อยในความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าระหว่างจีนไทย วันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา นายหันจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำไทย เข้าร่วมงานสัมมนารายงานผลการศึกษาเรื่อง ประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันจีนไทย และผลกระทบต่อความสัมพันธ์จีนไทย และกล่าวสุนทรพจน์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขากล่าวว่า เมื่อเร็วๆนี้ มีการอภิปรายเกี่ยวกับวิสาหกิจไทย มีกระแสปิดกิจการ มีคนให้เหตุผลถึงสินค้าและการลงทุนจากจีน โดยความคิดเห็นดังกล่าวมีความลำเอียง ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง วันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา นางสาวพิมพัทรา วิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมไทย ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่า ห้าเดือนแรกปีนี้ ไทยมีโรงงานปิดกิจการ สี่ร้อยแปดสิบแปด โรงงาน แต่ในขณะเดียวกัน มีโรงงานเปิดกิจการใหม่ แปดร้อยสี่สิบแปด โรงงาน เมื่อพิจารณามูลค่าเงินลงทุนจากการเลิกประกอบกิจการพบว่า มีจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ในขณะที่การเปิดโรงงานใหม่ มีเงินลงทุนถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท และในด้านการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรม การปิดกิจการมีการเลิกจ้างงาน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คน ในขณะที่การเปิดโรงงานใหม่มีการจ้างงานถึง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย คน เอกอัครราชทูตหานจื้อเฉียงระบุว่า ไม่สามารถเอาปัญหาส่วนน้อยจากบุคคลส่วนน้อย มาให้นิยามความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าจีนไทย ทุกคนต้องทนุถนอมและรักษาภาพรวมของความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าที่อำนวยประโยชน์แก่กันระหว่างสองประเทศ ในอนาคตจีนกับไทยควรกระชับความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมตั้งการค้าการลงทุน จับมือสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนยิ่งขึ้น
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับ กลับมาพลาดไม่ได้ครับ ไปคุยกันหน่อยกับผู้ประกอบการคนไทยที่เขานำเอาสินค้าไทยเข้าไปขายในมณฑลยูนนานของประเทศจีน และเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกคนแรกๆเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ช่วงหน้ากลับมาจับจ้องมองจีนครับ